สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องหลักช่องใหญ่ของไผกับบลูครับมา
ช่องหลัง เพิ่นเบิ่งหลักสิบช่องหลัก
ช่องหลักช่องใหญ่ ครับพี่น้อง โอ้ปลาครับ โอ้ปลาขาวลาบเนี่ย ลาบปลาขาว
กดเอเซล
แดดมาก แต่คาเรียนเย็นเย็น
พลาดแล้วเสียพาคอยนี่ ตากนี่
เต็มเหนียวไปเลยพี่
เลยได้เมื่อแล้ว ที่เขาหนึ่งกัน
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาอย่างนี้ตัวยาวๆนี่
เรียกเขานวลจันทร์อย่าง
ใช่ไหมโอ้
โอ้ยข่อยหอน
เปิดพี่น้องปอปลาตากลม
ปลาตะกลม ตัวเต้ตัวหูหนึ่ง ตัวตัวตัวเลย
ฟัก
ไปเอาไปให้ยังค่ะเนี่ยไปลาบบ่ค่ะ
ฟักมุนๆลาบใส่มดแดงมาดิเว้ยได้การ
เอ้ยแล้วก็ตัวเองไม่กินเอ้ย
ตอกเราขาวบัดนี้เฮ้อ กินกินอยู่ใส่แมวน่ะ แต่ใส่ไข่บ่กิน นี่ครับพี่น้อง
เต็มเหนียวไปเลยพี่
อีกกี่เดือนจะได้มาอีกนี่
ทุเรียนเป็นหมากแล้วเนาะ
โอ้ปีหน้าแมงบอก
ทุเรียนเป็นหมากมากเลย
กูสิซื้อไปแฟนไว้หั่นละ
โอ้ยถ้ามาบ่อยๆก็ไม่ไหวกลิ้งกลับบ้านแล้วเนี่ย
อีกกี่เดือนสิงหา
อีกสี่เดือนห้าเดือน
ไม่
อีกห้าเดือน
ใช่
อีกห้าเดือนโอ้แกนบักกอเลย
สิงหานี่เขาเฮาลงหน้าเป็นแบบนี่กำลังงามตั้ง กำลัง ตั้ง ห้องนุ่ม ให้บรรยากาศ มีน้ำทานน้ำไหลลินมันบ่ครับ
ใช่ช่วงนั้นเป็นน้ำตกล้อมรอบเลย
อุ้ยเดี๋ยวว่าเรามากันดีเอง
มันน้ำมันมันมาต้นทางน้ำมาจากเขาใด
นี่นี่เขา มันเป็นอ่าง
เป็นอ่างเก็บน้ำ
หลักการภาชนะใดไปไกลมั้ง
ชนะใดใจ
ไปโอ้ยี่สิบสามสิบโล ขึ้นเขาทางมันหน่อย
ครับ
มาขึ้นลงเป็นเวลานะ
บ้านพี่น้อง
ไปไหน
สิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งอาณาจักรของอ่าพ่อการใช้นะครับ จากเจ้าของ เพลงดังนะครับภาชนะใดใจดำ แล้วก็เอ้ยเอาไหม จาก พระเอกหมอลำนะครับ สู่พ่อพญา แล้วก็มาเป็นเจ้าของเพลงดัง ติดหนึ่ง ในมาเลียงประเทศไทยนะครับ ภาชนะใดใจดำตอนนี้เพื่อนผันโตมาเป็น เจ้าของสวน เป็นเจ้าสวนนะครับ พื้นที่นะครับบริเวณประมาณร้อยยี่สิบไร่นะครับพี่น้อง ร้อยยี่สิบไร่แล้วปลูกทุเรียนประมาณสองร้อยกว่าต้นครับพี่น้อง เออพี่น้อง อืม นี่ครับ ต้นทุเรียน ตอนนี้ก็ กำลังปลงดอกพี่น้อง <coughs> กำลังเป็นดอกครับดอกดกดกครับ แต่เพิ่นบ่ได้หดบนมันบ่พอน้ำปานใด นี่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นดอกทุเรียนนะครับนี่ นี่ครับดอกทุเรียนต้นเนี่ย อันต้นนี้ติดหมากนะครับได้ประมาณร้อยลูกแล้วครับผมพี่น้อง แล้วก็บ่พอครับ ต้นมะขามหวานเนาะ บัก บักขามหวานแน่นี่ อืม นี่ต้นมะเงาะนะครับผม ต้นเงาะอีกประมาณ หลายต้นครับผมปลูกไว้เนาะ นี่พี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นต้นบักเงาะนะครับเด้อนี่ครับผม บักเงาะ เงาะนะครับเงาะ ทุเรียนเงาะนี่ครับพี่น้อง ปลูกไว้ นี่ ก็หลาย อย่างหลายแนวนะครับระดับเจ้าสัวเพิ่นปลูก ต้นไม้นะครับเจ้าสัวกานต์ชัย เศรษฐีใหญ่แห่งเมืองอ่า เศรษฐีใหญ่ แห่งบ้านโพนากลาง เอ้ย บ้านโพใต้บ่ บ้านนาโพใต้นะครับผม เศรษฐีใหญ่ นี่พี่น้องบ้านก็ติดกับอ่า ธารน้ำตกนะครับ ติดธารน้ำตก อ่าไหลมาตั้งแต่เขา อ่างพุ่น นี่พี่น้องต้นบักขามนะครับนี่ ต้นบักขามหวาน นี่ต้นอย่างบุนี่ โอ้โหจักนะครับนี่ นี่ครับสวน พื้นที่ร้อยยี่สิบไร่นี่เพิ่นก็แบ่งโซนปลูกยางนะครับพุ่นทั้งพุ่นกับยางประมาณ หลายสิบไร่นะครับ หลายสิบไร่ปลูกบักทุเรียน ปลูกบักม่วงพุ่นทั้งพุ่นกับบักม่วงพุ่น แม่นเบิดได้พี่น้องนะทิวไม้ทิวไหลพุ่น ของเพิ่นเบิด นะครับ นี่ครับระดับเศรษฐีเนาะ เศรษฐีระดับเจ้าสัว เศรษฐีใหญ่ แห่งบ้านโพนาใต้ นะครับ อำเภอ โขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี พี่ใหญ่ของบอสโจนะครับผมพี่น้อง ปลูกหลายอย่างหลายแนวครับ ผลไม้รากไม้นะครับผม นี่ อันใหญ่ขึ้นเป็นหมากนี่ก็คือโอ้ย ส่งออกนะครับ ส่งออกบักทุเรียน ทั้งพูดกับแม่นครับทั้งพูดกับป้าบักม่วงนะครับผม ป้าบักม่วงหินมะพร้านนะครับผม ต้นมะม่วงหินมะพร้านนะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ต้นมะยงชิดนะครับนี่ ปลูกหลากหลายนะครับ ปลูกหลากหลายพืชปลูกหลากหลายสายพันธุ์ ส่วนนี้ก็เป็นต้นบักส้มโอ นะพี่น้องนี่ ส้มโอ กล้วยบักมี่หมู่นั่นนะครับผลบักทันนะครับบักทันนมสดนะครับผม ต่อน้ำต่อไหนมาแล้ว นี่ก็กล้วยหอมท้องนะครับผม โอ๊ต พี่น้อง ต้นบักสีดา นี่ ต้นสีดา ต้นบักสีดาครับ ฝรั่งกิมจู ฝรั่งไร้เมล็ดนะครับพี่น้อง โอ้ปลูก หลากหลายสายพันธุ์หลากหลายพืชนะครับผมนี่พี่น้อง มีบักมังคุดพร้อมนะครับ มังคุด อันนี้ก็เป็นข้างบักทั่วนะพี่น้อง ปลูกบักทั่วปลูกพืชผักสวนครัว โอ้เพิ่นเฮ็ด ให้นะสวนผสมนะครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดนี่บักกูด ปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูกนะครับเหลือจากการกินกันอยู่กับขายนะครับแล้วก็ขุดสระ ขุดสระนี่ประมาณขุดสระสามลูกนะครับลูกประมาณ หลายงานอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ ข้าวบักคือ นี่ นี่ต้นบักเงาะไอ้ต้นลำไยนี่ต้นลำไยพี่น้อง ลำไยหรือต้นเงาะต้นเงาะบ่ ไอ้ต้นลำไย นี่ต้นบักเงาะนี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ก็เป็น ของที่ผม โอ้ปอปลาตากลมครับพี่น้อง หลายแฮง
พอพอเล่าผมจะที่นั่งเขาถัดตัว
เบิดแล้วได้หลายบ่โอ้เครื่องคู่เลย
เอ๊ะ
ป๊าด
ที่ห้า
ไหนไหนไหน
ลาบลาบ
จะบ่เอาบ่
เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าว่ากันใหม่สิพาพี่น้องไปเบิ่งอาณาจักรอ่า ร้อยยี่สิบไร่นะครับของพ่อกานต์ชัยอีกต่อไปนะครับ